โอเคครับผมดื่มน้ำกันนิดนึงครับเพื่อสุขภาพ โอ้โห ไปดีกว่าฮะ
We're rising, we're falling, we make it through. We're climbing, we're soaring.
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในช่องเด็กแว่นอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม ARK Survival นะครับ ก็ หลังจากที่ทำไปสอง อี พี เนี่ย คือตอนนั้นผมเล่นไม่เป็นจริงๆนะทุกคน แล้วก็วันนี้นะครับผมจะมาเริ่ม อี พี หนึ่งใหม่นะ ก็จะเล่นเป็น แบบว่าเป็น part ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เอาชีวิตรอดเรื่อยๆเลยนะ โอเค ตอนนี้ผมก็เริ่มมีประสบการณ์การเล่นเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับ ก็พอที่จะทำเอ่อ ทำอย่างอื่นได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าว่า วันนี้เนี่ยเราจะเริ่มจับไดโนเสาร์กันเลยได้ไหมหรือเราจะทำอะไรกันนะครับผม ไปกันเลย โอเคครับทุกคนจาก part ที่แล้วเนี่ยเราเอ่อ เราอยู่แถวๆละแวกนี้นะครับ โอเค ผมเนี่ยจะไปที่ที่ประมาณเอ่อทางตะวันออกนะครับผมแต่เราจะไปเปลี่ยนที่กันดูบ้าง จะได้เจออะไรแปลกๆใหม่กันไหมโอเค เดี๋ยวเราสร้างตัวละครใหม่ด้วยเลยนะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากอะแค่นี้แหละ ไปกันเลยดีกว่าครับ ตื่นมาแล้วครับผมท่ามกลาง แมปที่ยังไม่โหลด โอ้มาถึงก็หนาวเลยนะทุกคน โอเค อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ต้องทำการเก็บเลเวลกันก่อนนะตอนนี้ เราต้อง craft อ่าอะไรนะ ผมจะเรียกมันว่าอีเตอร์นะครับ อีเตอร์ไม้ เอ้ย อีเตอร์หินสิ โอเคครับ เราไม่รู้ว่าแถวนี้เนี่ยมีสัตว์ดุร้ายอะไรที่มันจะทำร้ายเราเหมือนในสอง อี พี ที่แล้วหรือไม่นะ เราก็จะทำทำตัวแบบว่าให้มันดีๆนะ โอเค level up นะครับ เราขาดไม้อะ โอเค เราได้ไม้มาแล้วเราการ craft เลย แล้วเราก็จะไปหาหินนะครับผม แล้วก็ craft ของอีกนิดๆน้อยๆอะ อ่า เออ ที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะเป็นเลือดก่อนเลยตอนนี้ จะได้แบบว่ามีชีวิตอยู่ได้นานนะ โอเค หอกมาครับผม ทำการหาหินกันนะ รู้สึกว่าหินเนี่ยต้องใช้ขวานนะครับผม ใช้ขวานขุดเนี่ยจะได้หินมาค่อนข้างที่จะ เยอะกว่าใช้อีเตอร์นะครับผม อ่า เป็นไง ฉลาดกว่า อี พี ที่แล้วเยอะอะตอนเนี้ย
Wow!
โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะเก็บเลเวลแล้วก็ไปทำการ craft หอกนะ โอเค หาหินก่อนตอนนี้ แค่นี้เราก็เก็บใยพืชนะ หนังเนี่ยจำเป็นนะทุกคนก็ต้องไล่ฆ่าพวกสัตว์ตัวน้อยๆนะที่มันแบบว่าไม่มี อะไรที่จะสู้เรานะผมเออ ต้องแลกจากโดโดมานี่เร็ว ไหนนั่นน่ะ มานี่มานี่ มานี่โดโด โอเคครับผมแล่หนังมาตอนนี้ เราได้เลเวลแล้วผมก็จะอัพเป็นเอ่อ อะไรนะความแข็งแรงเออ จะได้วิ่งได้นานๆนะผมหนีไดโนเสาร์เนี่ยจะได้แบบว่า คล่องแคล่วกันเลยทีเดียวต่อไปก็จะเป็นการอัพน้ำหนักแล้วเพราะว่า ต้องแบกของเยอะแน่นอนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามา หาไม้กันอีกนิดนึงฮะโอเคได้แล้วครับผมตอนนี้ ขาดใยพืชนะครับผมเดี๋ยวเรา โอเคเราได้เสื้อกับกางเกงนะตอนนี้ อ้าว ยังไม่ได้ต้องหาใหม่ เลเวลขึ้นกันรัวๆฮะตอนนี้ ยายพืช ยายพืชหาดีมากครับผมโอเคเรา ใส่เสื้อฮะออก โอเค อัพเอ่อน้ำหนักก่อนเลยตอนนี้ เราเริ่มหิวแล้วนะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมขออัพเอ่อหมวกรองเท้าข้อมือโอเคมา เดี๋ยวเราจะทำการคราฟเอ่อแคมป์ไฟนะครับผม ขาดหินนะเดี๋ยวเราไปหาหินแล้วก็ ทำแคมป์ไฟเพื่อย่างอาหารนะครับทุกคนนี่ผมเพิ่งรู้วิธีการคราฟอาหารนะเนี่ย เออ โอเค เพิ่งรู้ว่าใช้แคมป์ไฟแล้วสามารถทำอาหารได้ โอ้ยตายแล้วเล่นมายังไงไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะทุกคน โอเค เรามีไม้พอที่จะทำแล้วนะครับผมเรามีเนื้ออยู่นะ จุดแคมป์ไฟเลยก็ได้ครับผม ตรงนี้ไปเลยใกล้ๆดีฮะ ใส่เนื้อดิบเข้าไปแล้วก็ไม้แบ่งครึ่งมาฮะ เอาครึ่งอีก โอเค แล้วก็ให้มันสแต็กกันได้โอเคจุดไฟครับผม นี่เอ้ยผมโดนไฟเหรอเมื่อกี้ โอเคครับผมตอนนี้ก็ ทำอาหารกินนะตอนนี้ เราจะมาดูละแวกนี้ก่อนว่าเราควรจะทำอะไรกันต่ออุ้ยตรงนู้นเป็น เขาน้ำแข็งอะ จระเข้โอ้เราจะไม่ยุ่งกับสัตว์ดุร้ายนะครับผมพานี้เราจะชิวๆนะทำตัวชิวๆก่อน โอเคครับ level up อีกแล้วตอนนี้ แต่เป็น stamina ก่อนนะ water skin นะครับผม โอเค ไหนดูซิว่าได้ยังเนื้อนะผมนี่ได้มาแล้วสองอันนะ ต้องคอยระวังหลังระวังหน้าไว้ด้วยนะทุกคนต้องมองมองอยู่นะ เดี๋ยวเผื่อมีทีลงทีเล็กแรปเตอร์วิ่งมาฉกไปนะครับผมโอเค หมวกฮะผมรองเท้าโอเคเราได้ครบเซตแล้วครับผม อุปกรณ์เครื่องแต่งกายนะ โอเคเดี๋ยวเราจะดูหอกเพิ่มหน่อยเพราะว่าเผื่อเราเอาไปโยนล่าสัตว์นะ ตอนนี้ก็ขาดใยพืชนะครับผม โอเคเราได้หอกไม้มาประมาณสองอันไม่น่าพอหรอกครับแบบบางทีก็หักบางทีก็โยนนะแต่เราสามารถเก็บคืนได้ไม่เป็นไร โอเค ไหนดูซิเอ้า เปิดดับไฟอะ เราได้เนื้อมา ห้าชิ้นแล้ว กินไปก่อนเลยตอนนี้ แต่ระหว่างรอเนี่ยเดี๋ยวขอไปดูเนื้อก่อนดีกว่าล่าเนื้อดีกว่าทุกคน ล่าเนื้อล่าหนังนะครับเราจะได้ ไม่เสียเวลามากนะ แต่นู้นเนี่ยเหมือนจะมีจระเข้ติดเลยนะ เราจะหาเรื่องใส่ตัวดีไหมครับทุกคน มันติดเลยนะน่ะเอาจริงว่ามันติดนะน่ะ ถูกไหมทุกคนว่ามัน มันติดนะเนี่ยจริงๆเนี่ย เราควรทำยังไงกับมันดีครับ <laughs> เฮ้ยมันติดนะเนี่ย มามามา ขอสักทีเดียวว่ะ เราจะฆ่าจระเข้ได้เนี่ยเราเราจะได้เวลเยอะมากเลยใช่ไหมล่ะ ตัวมันใหญ่อ่ะ ใช่ป่ะ มันติดเนี่ยมันออกมาไม่ได้หรอก เห็นไหมมันติดน่า ขอเนื้อมึงหน่อยเดี๋ยวว่ะโอ้แล้วมันหันหน้ามาตามเราอ่ะทุกคน น่ากลัวว่ะ นี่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 เราต้อง มันต้องเหมือนอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะที่ตามโชว์อ่ะโชว์จับจระเข้อ่ะนี่ก็ต้องอย่างนี้เลย เอาเลยนะสามสองหนึ่งไอ เอ้า เฮ้ย มันหลุดมาแล้วน่ะ เออมันลงน้ำไปเว้ย โอเค เฮ้อ ลงน้ำเพื่อที่จะ ตั้งหลักมากินกูได้แหละโอ้ไปแล้วทุกคน ตรงนู้นมี ไดโนเสาร์อะแต่ว่าไม่เป็นไร โอเคซาวหายอย่างงี้แสดงว่าเราปลอดภัยแล้วใช่ไหมล่ะ โอ้ยเราอย่าเพิ่งไปหาเรื่องกับสัตว์ใหญ่แล้วตอนนี้เรายังไม่มีของพอที่จะไปทำร้ายเขานะครับ โอเคมันวิ่งมาอีกแล้วมันก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะครับผมมันก็วิ่งระบายอะไรอย่างนี้นะครับ เออตรงนู้นมีเต่าอะวิเต่า เต่านี่อึดไหมนะเวลอะไรเนี่ย เวลหนึ่งนะผมฆ่าได้ไหมอะ เต่ามันจะมันจะแบบว่าสวนเราไหมเวลาเราทำร้ายมัน โอเคปล่อยให้มันอยู่กับจระเข้ไปแล้วไม่ได้กัดกันเองไม่ เออมันกัดกันนะปล่อยมันกัดกันไปโอเคเฮ้ยตายเลยเหรอโอ้ยังไม่ตาย โอเคทุกคนเอ่อไม่ต้องพูดมากครับผมเก็บ เก็บข้าวเก็บของอะนะผมตอนนี้ เก็บยังไงเนี่ย รื้อถอนเหรอ อ๋อรื้อถอนก็จะได้อุปกรณ์คืนมาใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ได้ของเต็มๆคืนมา เฮ้ยเต่านาย นายฆ่าจระเข้เมื่อกี้เหรอ กูจะฆ่ามึงต่อเลยแหละ มานี่มานี่ มาสิ มาสิไปเออ
I believe I can fly.
I believe I can touch the sky.
โอ้โหดูท่าตายสิ วาย ขอคุณเนื้อก่อน โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดคนแรงกัดคนแรงไปดีกว่าไปดีกว่าครับทุกคน ไม่เป็นไรฮะไม่ให้เราเราก็ไม่เอาก็ได้เว้ย เราอุตส่าห์เป็นคนฆ่ามันนะเฮ้ย โหอัพเลือดก่อนตอนนี้เอ้าเวลไม่อัพด้วย มันมาแล้วไม่เอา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  โอ้ย อี พี นี้ขอไม่ตายสักชีวิตหนึ่งได้ไหมเนี่ย เบื่อแล้วนะกับความตายเนี่ยโอเค เราจะไม่หาเรื่องใส่ตัวนะเราพูดงี้ประมาณร้อยกว่ารอบแล้วนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดู เนื้อดูอะไรก่อนตอนนี้จะได้ได้เลเวลเพิ่มขึ้นนะ ตอนนี้เราเริ่มหิวน้ำแล้วก็ผมโดดน้ำกันหน่อยนิดนึงตัวเริ่มหนักแล้วด้วยฮะ โอ้ยตัวหนักจะวิ่งหนีใครได้เนี่ย โอเคครับผมดื่มน้ำกันนิดนึงครับเพื่อสุขภาพโอ้โห ไปดีกว่าฮะ แค่ดื่มน้ำก็เกินพอแล้วจะไปว่ายเล่นเลย นะครับผม เราจะไปฆ่าไอ้ตัวนี้ก่อนมันเรียกว่าอะไรไม่รู้ฆ่าไปก่อนเอาเนื้อมาเอาหนังมา มานี่เออ เออ level up แล้วครับผมเรามาดูว่าเราได้กล่องหรือยังอัพสุขภาพเลยฮะ โอเคเราได้กล่องเก็บของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเก็บของแล้วก็ไปไล่ล่า หาสัตว์ใหญ่สัตว์เล็กสัตว์เล็กก่อนดีกว่า อี พี แรก อี พี แรกนี่ควรแบบว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผม เยอะมากเลย โอเคเราเก็บไว้หมดเลยทุกอย่างเลยก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปหาเลเวลแล้วก็ จะทำการเริ่มจับไดโนเสาร์ได้เลยนะถ้าแบบว่ามี เลเวลเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ อ่าเนี่ยครับประมาณแปดกับเก้านะถ้าเลเวลแปดกับเก้าเนี่ยผมสามารถจับไดโนเสาร์ได้ โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะอ่าเจอกันอีกแล้วนะ เอออ้าว หัก ไม่เป็นไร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 มานี่มานี่ ถ้าเรายิ่งฆ่าไดโนเสาร์ใหญ่ๆเนี่ยเรายิ่งได้เลเวลเยอะนะทุกคน โอเคถุงนอนเนี่ยจำเป็นนะเออใช่ถุงนอนควร ควรใช้ถุงนอนก่อนตอนนี้เอาหนังมาก่อนนะตอนนี้โอเคถ่ายโอนมา ปึ๊บ ครับถุงนอนนะถุงนอนเนี่ยจะเป็นที่เกิดให้เราได้นะครับผมถ้าเราวางถุงนอนไว้เนี่ยเราก็จะเกิดตรงนั้นได้นะ แน่เป็นไงฉลาดอีกแล้ว โอเค รอครับผม ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็นอนตรงนี้เลยนะตั้งไว้ตรงนี้เลย เวลาเราตายเนี่ยเราจะได้แบบว่ามีตรงนี้นะครับเป็นที่หลัก โอเค ผมจะพยายามไม่ลืมทางนะว่าผมมาทางไหน ผมเป็นคนขี้ลืมมากครับผมเราเจอโดโด้หนึ่งหน่วยอะข้างหน้าเราตอนนี้ เฮ้ยไอตัวตัวพิษอีกแล้วมันไส้มานานแล้วมันนี่ดิมันนี่ดิไอไอยมันพ่นพิษ ไอยาเออ เออเออ ไอตัวนี้หมันไส้ส่วนตัวไม่มีอะไรฮะ ส่วนนี้คือหมันไส้ มันเป็นอาหารอุ้ยปักหัวขอโทษ ถ้าตั้งใจอย่าขอโทษเลย โอเคแล้วอัพสุขภาพครับผม หนังสติ๊กเนี่ยก็สามารถจับไดโนเสาร์ได้นะแต่ผมส่วนมากเนี่ยผมจะใช้นี่เจ้ากับผมชอบสักกระเบือมากกว่านะ อ่าโอเคเรา เราขาดอีกสองเวลครับผมเราจะมีบ่วงนะตรงนี้ก็จะเป็นบ่วงแล้วก็สักกระเบือ เราจะเน้นจับไดโนเสาร์เลยดีกว่าก็ได้นะโอเคมา ไอตัวนี้ก็ เออ เออเออ อ่ะ โอเค วิ่งล้อๆตามทางนี้มาครับผมเจอโดโด้เต็มเลยฮะ อุ้ยทำไมรู้สึกว่าปลามันแรงกว่าทิ่ม เรามีเปอร์เซ็นต์โดนโดโด้กัดไหมหืม หืม ไปไหนแล้ววะ เออ ขอหนังหน่อยเด้อสูโอเคครับผม อืม อี พี แรกอาจจะดูน่าเบื่อเลยนะครับเพราะว่าอาจจะเป็น จุดเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆครับผมเดี๋ยว อี พี ต่อไปเนี่ยอาจจะเริ่มเดือดขึ้นก็ได้นะ ฝากติดตามกันด้วยนะทุกคน ถ้าเราแบบว่าเวลเก้าเนี่ยเราจะสบายมากเลยทุกคน หนังสติ๊กเนี่ยเราควรใช้ไหมอะหนังสติ๊กก็สามารถทำให้ผีมันเอ้ยผีอะไรติด Home Sweet Home มากไปโอเค ตัดออกตัดออกคือหนังสติ๊กเนี่ยทำให้ไดโนเสาร์เนี่ยแบบว่าสลบได้ใช่ไหมล่ะ มันจะมาปะทะกันแล้วนะตอนนี้ เออผ่านมาทางนี้ดิ มาทางนี้ดิมาทางนี้ดิ ปักหัวสองเม็ดตายเป็นไงล่ะมึง ห้าวดีนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็วิ่งมาใส่กันแล้วเนี่ยเราบาปไหมเนี่ยเราบาปนะฮัลโหล เออไม่มีอะไรเลยมีแต่เต่า เราไม่น่าเลือกเกิดตรงนี้เลยทุกคนมันหาประสบการณ์ช้ามาก โอเคไม่เป็นไรหรอก แล้วก็จะไปเรื่อยๆนะ ถ้าเราฆ่าเต่าเนี่ย เต่าเวลสองเองอ่ะ ขอหน่อยวะขอหน่อยวะขอหน่อยวะ ขอฆ่าหน่อยเถอะ อย่าใจร้ายเลย เออ ไป ปากหัวคมคม ปากหัวคมคม เอ้ยเก็บหอกคืนไม่ได้เอาหอกคืนมา ทำไมมันอึดจังวะ เออ กระดูกหัก แดกข้าวแดกข้าวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกระดูกหัก เออตาย โหนี่แค่เวลสองนะเนี่ย เวลสองรอสักเกือบตายเลยหรือเรากากวะ เออแร่ครับแร่มาได้คีราตินมา โหหนังเยอะมาก ขอบคุณมากสำหรับเวลสองตอนนี้ อี เอ็กซ์ พี พุ่งมากระฉูดครับโดโดมานี่เร็ว โดโดมานี่เร็วอุ้ยเวลยี่สิบเจ็ดเลยเหรอ อืมขี้ต่อหน้าได้ไงเนี่ยไม่มีมารยาทเลย โอเค อัพสุขภาพไปครับผม ตอนนี้เราเวลแปดแล้วเนี่ยเราได้เอ่อไม้กระบองมาแล้วแต่จะเรียกสักกระเบือครับผมเพราะว่า แต่ก็ไม่รู้ทำไมถึงเรียกสักกระเบือนะทำไมวะ โอเค เดี๋ยวหาอีกสักเลเวลหนึ่งแล้วค่อยปิดปิดคลิปนี้ก็ได้อาจจะจับไดโนเสาร์มันสักตัวหนึ่งก่อนนะ ผมว่าอย่างนั้นนะ เออมันต้อง มันต้องดูมีอะไรหน่อยสิ อี พี แรกเนี่ยมันจะดูเบื่อๆไม่ได้แบบมาเก็บผักอะน้องๆว่าไงวะ เออทุกคน ระหว่างทางก็ เก็บโดโด้กันนิดนึงฮะ ลาโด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 ล้างปังโดโด ไอ้ปลาไม่โดนไอ้ไอ้บ้า ล้างบางโดโด โอเคเราครับของดีกว่าตอนนี้ เออมันไม่มีอะไรที่เราต้องใช้อ่ะไม้กระบองเหรอ ตัดไม้ฮะ ไม้ตัวนี้ขุดได้ปะวะ หนังสติ๊กหนังสติ๊กต้องใช้ก้อนหินใช่ไหมอ่ะ โอเคเราหนังสติ๊กมาก่อนแล้วก็ไม้กระบอกด้วย กระสุนของหนังสติ๊กนี่คงจะเป็นก้อนหินสินะ อ่าใช่ด้วย เพราะหนังสติ๊กผมไม่เคยใช้นะผมใช้ได้ตักกระเบืออย่างที่บอกฮะ สามสิบอันก็พอแล้วฮะเหลือเฟือ นี่มีเติมกระสุนด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะเอาสักกระเบือเก็บไว้ตอนนี้นะครับผมแต่ว่าก้อนหินเนี่ยหนักมากเลยตอนนี้ ผมอยากไปทางนู้นมากเลยแต่ว่าไม่มีปัญญาไปอะทุกคน <laughs> ผมอยากจับตัวนี้ได้จริงอะแต่ว่า คือมันสามารถฟาร์มฟาร์มพืชได้ถูกไหมล่ะ แต่คือเราจะวิ่งไล่ตีมันยังไงถ้าเราไม่มีบ่วงตอนนี้เลเวลเรา อยู่ที่เท่าไหร่นะ เลเวลเราอยู่ที่สามร้อยห้าทุกคนเรา craft อะไรอีกนิดๆหน่อยๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะฆ่ามันได้แล้วแหละผมว่าไม่ได้ฆ่าสิจับเออแต่ดูซิว่า craft หนึ่งอย่างเนี่ยได้ โอ้ อี พี แบบว่าขึ้นมากระปิดหนึ่งเองนะ รอตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาฆ่านายเอ้ยเดี๋ยวเราจะมาจับนายแล้วพูดผิด ตัวเราเริ่มหนักแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านก่อนนะตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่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  อะไรเรา เมื่อกี้แค่ตกใจที่เจอปลา ไม่ได้ตกใจที่เจอมึง ไอ้บ้านี่ มาถึงก็ติดบั๊กเลย ฆ่าแม่งตรงนี้เลย ยังไม่ตายเหรอ ยังไม่ตายเหรอ มานี่เลยมึง มานี่ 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 เดินไม่ได้ ตัวหนัก ฮีปลาแซลมอน มานี่ โอเค เราได้แซลมอนมาดูกันตอนนี้ อาหารยามเช้าฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาฆ่าตัวเลเวลสามกันนะ รอกูก่อน เราจะไม่จับนาย เดี๋ยวเราจะฆ่านายนั่นเอง มานี่มา ได้เวลาของนายแล้วนะ รู้ตัวเป้า เจ็บแล้ว เจ็บหนักแล้วครับผม มานี่ จะวิ่งลงน้ำทำไมแล้วเฮ้ย ขึ้นมา ขึ้นมาจากน้ำเร็วๆ อย่าวิ่งหนีสิ เออ โดนอยู่แล้วเมื่อกี้โดนนะ โอเค เฮ้ย กูเหนื่อยแล้วนะ วิ่งไปไหน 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 อย่า ขึ้นมา วิ่งไปไหน เออ ตาย <laughs> ขอโทษนะ ได้แล้วครับผมตอนนี้ เรา level up เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม แล้วเราก็จะสามารถที่จะ craft เอ่อ นี่ครับผม เขาเรียกว่า อ้าว อ๋อ ลืมไป ต้องอัพไอ้นี่ก่อนนะ ไม่ก็ตกใจกัน โอเค เราสามารถที่จะ craft บ่วงได้แล้วครับผม ต่อไปเนี่ย ก็เหลือแค่ที่อาน ก็แค่นั้นเอง แต่เราจะจับไดโนเสาร์ไว้ก่อน เราไม่มีอานไม่เป็นไรฮะ แต่เรามีไดโนเสาร์แบบว่าครอบครอง อี พี นี้ขอจับไดโนเสาร์ก่อนละกันเนาะ โอเค เราครับบวกมาค่อนข้างที่จะเยอะฮะ ประมาณเลขแปด โอเคครับผม รู้สึกว่าเนื้อปลาเนี่ยจะไม่อิ่มเท่าเนื้อสัตว์นะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการจับไดโนเสาร์กันเลยดีกว่า โอเค ที่จริงอะผมอยากจับเป็นตัวนี้มากเลยอะแต่ว่าสักกระเบือเนี่ยจะทำอะไรมันได้ไหมล่ะ นั่นสิเนาะมันก็น่าคิดนะทุกคน ถ้าเราจับมันได้เนี่ยเราจะแบบว่าโคตรสุดยอดเลยนะ แต่เราควรเอาอะไรที่มันแบบว่าพอทำได้ก่อนตอนนี้ก็คือไอ้ตัวนี้นั่นเองนะ ตัวนี้เนี่ยยังพอทำได้แล้วเราก็สามารถขี่มันได้นะ มันเวลอะไรอะเวลหกเองอะ ใช้คำว่าเองเหรอ มานี่เร็ว จะเป็นของเราดีๆไหม ทุบหน้าทุบหน้าทุบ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  เออเออ สลบยัง โอเคครับผมสลบแล้วตอนนี้ เฮ้ยไอตัวปีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องโลภครับทุกคนโลภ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  เอ่อมันกินพวกบลูเบอร์รี่ใช่ป่ะ โอเคมันกินแล้วตอนนี้ เดี๋ยวขอดูค่าหน่อยโอเค ไอไอตัวตัวบินตัวบินตัวบิน หูสีแดงซะด้วยดูก่อนดิว่าเวลอะไรหรอหนู หนูเวลอะไรครับ เอาเฮ้ยถามเนี่ย เวลอะไรวะ เฮ้ยขี้ต่อหน้าเลยอ่ะเกินไปเปล่าโหเวลยี่สิบสี่ไอ้บ้ามันจะล่วงไหมเนี่ย น่าจะไม่ไม่ล่วงหรอกจริงๆป่ะ แต่ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นทุกคนเอาฟาดเข้าไปเอาฟาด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  เออเออเออ อุ้ยหักเลย มากูมีอันสองฟาดต่อฮะฟาดต่ออุ้ยสลบ ไอตัวนี้กินอะไรวะ โอ้ยยี่สิบสี่นะทุกคน มันกินอะไรอ่ะไอตัวเนี้ยมันกินเนื้อปะวะ มันกินอะไรวะตัวเนี้ย เดี๋ยวมาดูมึงนะแป๊บนึง ไปเอาเนื้อก่อน ไอตัวที่นอนอยู่เมื่อกี้เป็นไงบ้างวะเนี่ย โอเค รอก่อน ฮ่าฮ่าตื่นเต้นทุกคนเฮ้ยเป็นของเราแล้วนี่ไง อ้าวไม่ได้ตั้งชื่อให้มันอะ เอ้ยเราจะจับตัวบินได้อะ ไปไหนแล้ววะ ยังนอนอยู่ครับผมเดี๋ยวเราดูค่าก่อนว่าค่ามันขึ้นเปล่าถ้าขึ้นเนี่ยก็โอเคอยู่ มันไม่ขึ้นเลยอะ ความหิวมันยังไม่เท่าไหร่เลยหรือว่ามันไม่กินวะมันกินเนื้อเปล่าวะ มันกินอะไรอ่ะอ๋อนี่มันขึ้นการจับสูตรมันแสดงว่ามันกินเนื้อนี่ ผมก็ไม่มีความรู้สักเท่าไหร่รีบๆกินได้แล้วมึงอ่ะ มันยังไม่กินสักคำเลยอ่ะ เนี่ยค่าหิวมันก็ตั้งเยอะแล้วหรือว่ามัน เออว่ะผมว่ามันกินเนื้อแล้วถูกแล้วเนื้อปลาเปล่า เฮ้ยกินเนื้อปลาว่ะ เฮ้ยกินเนื้อปลา นี่นี่กินเนื้อปลา เออเออเอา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  เนื้อปลามีเท่าไหร่วะเนี่ยหกชิ้น ต้องไปหาปลาเพิ่มไหมอ่ะ มันไม่กินเลยอ่ะทุกคนแล้ว ค่าตื่นมันจะขึ้นอยู่แล้วว่า ไม่น่าได้ว่ะทุกคนปง <gasps> ขอโทษนะ โอเค มันต้องอย่างนั้นว่ะเพราะว่ามันยังไงเดี๋ยวมันก็ฟื้นมาอยู่ดีแหละ เราขอโทษนะ เดี๋ยวไว้เราจะไปจับนายในวันที่เราพร้อมนะ โอเคเราจะอัพค่า ค่าน้ำหนักก่อนตอนนี้ เอ่อธนูเหรอธนูยังจำเป็นอยู่ไหมผมว่ายังก่อนนะ ผมเอาอานก่อนดีกว่าเผื่อได้ขี่โอเคได้ขี่ดิ โอเคเดี๋ยว ขาดหนังครับผมหนังกับ ใยพืชแล้วก็ไม้นะผมคาดว่าที่บ้านน่าจะมี อ่าตอนนี้เราก็ได้อานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่เราไปใส่ให้เจ้าตัวนี้กันเลย เราจะตั้งชื่อเล่นให้มันยังไงอะ ชื่อจ๊อบเลย เออน้องจ๊อบไปเลย จ๊อบเพื่อนรักโอเคนี่จะเป็นสัตว์ตัวแรกแล้วเราก็จะรักมันมากๆเพราะว่ามันเป็นตัวแรกที่เรา จับมันมาได้นะครับผม โอเคครับ โอเคครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคเลยเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยเราจะมาดูกันว่าเราจะพาเจ้าจ๊อบไปทำอะไรแล้วเราจะไปจับไดโนเสาร์ตัวไหนกันบ้างนะครับผม ฝากติดตามกันด้วยนะทุกคนโอเคบ๊ายบาย นี่กินหญ้าโชว์ด้วย